ใครไม่กดติดตามกดติดตาม
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาคลิปกินนะครับ
ใครไม่กดไลค์กดไลค์ พบกับ
อยู่กักตัวก็ไม่มีอะไรคลิปกินอย่างเดียว
VTPCH ฮะ
อันนี้ขนมจีนเนี่ยนะ อันนี้น่าจะกินเยอะหน่อยขอให้คุ้มหน่อย อันนี้เขาน่าจะเป็นทำแบบ เยอะๆเลยนะ จากโรงงาน เขาจะมีเครื่อง ทำ น่าจะได้ยินเสียงชัดอยู่เนาะ เดี๋ยวผมจะเอา น้ำยา ใครที่ยังไม่กดไลค์ก็กดไลค์ใครที่ยังไม่กดแชร์ก็กดแชร์ตามที่บอกไปนะ ราดเลยครับ น้ำยา ผมจะไม่ต้องเยอะนะครับ ก็คือเขียวหวานผักนะครับ ท่านที่ชอบผักก็ ประมาณนี้แหละ ผมต้องกินเยอะๆนะเพราะว่า จะได้มีแรงสู้เชื้อโรค <laughs> กินยาด้วยโหยาไม่รู้หลายประเภท เขียวหวานผัก มีแต่ผักพี่น้องผัก ใครไม่ชอบผักก็ตามสบายครับผมจะผ่านไปนะฮะ ใครที่ชอบปลาร้าไปเลยอะไรเงี้ยประมาณนี้ ทำให้มันเยิ้มๆดูน่ากินเฉยๆ <laughs> ใส่เยอะไม่ได้ แต่เขาก็จะมีไอเนี้ย มาหน่อยนึง ก็เป็นกะทิ เป็นยากะทิน้ำยากะทิ <coughs> ผมจะใช้ส้อมแล้วกันนะเพื่อไม่ให้มันเป็นการมูมรามมูมรามนะฮะ ขอบคุณนะฮะที่มากดไลค์กดแชร์บ้านวิทยพัฒน์ชาแนลนะครับ ก็คือ VTPCH นะฮะขอบคุณนะครับคลิปนี้มากินนะฮะ กินสู้กับโควิดนะฮะ อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรเต้าหู้ ใช่เต้าหู้ เป็นน้ำยาที่ใต้นะ น้ำยาเขาจะทำแบบ รสชาติเค็มนิดนึง กินกับ ตัวนี้สบายๆ คือถามว่าเป็นโควิดมันนั่นไหม กินมันก็มีรสชาตินั่นแหละ ลิ้นมันเป็นไงบอกโอ้โหยังลิ้นยังธรรมดาอยู่ ยังได้รสชาติอยู่ มันยังเผ็ดอยู่เลยนะเนี่ย ผักนี่สวยๆ กินได้วันนี้กินได้ น้ำยาผัก อันนี้น่าจะเป็น มะเขือ เปราะ มะเขือเปราะ คือจะดึงให้มันเป็นเส้นเนี่ย ถ้าเทคนิคการกินที่ให้มันออกรสออกชาติเนี่ย เขาจะทำ แบบดึงเส้นยาวๆใช่ไหมแต่ผมไม่เป็นไรฮะ ผมกินเอาอิ่ม กินเอาอิ่มแล้วกินยา ต้องมีแรงสู้โควิด เดี๋ยวผมจะม้วนดูนะ ม้วน น่ากินเหมือนกัน ไปได้ ลิ้นมีรสชาติอยู่พี่ <laughs> ใครมาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้ามันอร่อยก็กดแชร์ มันก็มีกล้วย ท่ามกลางผักผลไม้ <laughs> ใครที่ชอบผักนะ มาทางนี้เลย ทางแถวใต้เนี่ยเขาจะชอบทำน้ำยาแบบ เผ็ดๆหน่อย เติมน้ำยานิดนึง เยิ้มๆไปเลย อ๋อเขามีฟักกันนี่แหละ เขามีฟัก ถ้าใครชอบผักนี่สบายเลยกินผัก แต่ผมชอบอยู่แล้วโดยเหตุจำเป็น เพราะเรากินมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว <coughs> อันนี้เขาใส่อะไร ถั่วพูมั้ง น่าจะเป็นถั่วพู ใส่ผักอะไรก็ใส่ไป ขนมจีนน้ำยาผักนะพี่น้อง <laughs> หนูเดิน สูตรให้มันน่ากิน อร่อยนะ นานๆผมจะกินที ที่กินบ่อยๆก็คือขนมเส้นนี่แหละ บางทีผมก็กินไม่ออกคลิป ครับ ตัดเส้นนะหน่อย ขนมจีนด้วยเสื้อขาวด้วย <laughs> เขาบอกว่าถ้าใครไปกินขนมจีนนะห้ามใส่เสื้อขาว <laughs> ไม่งั้นมันจะเละ <laughs> โอเคเลย อาจจะไม่ทำไม่เยิ้มนะแต่เน้นกินให้อิ่มนะ จะได้มีแรงสู้ อาจจะดูไม่สุภาพนิดนึงนะเพื่อความบันเทิงนะ ดูเพื่อความบันเทิงเฉย ดูเพื่อความบันเทิง หมดไปเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กินต่อ พรุ่งนี้ก็จะมีน้ำยาไอเนี่ย แกงขี้เหล็ก วันนี้ก็ประมาณนี้แหละ ผมซื้อข้าวมาผมไม่รู้จะกินกับอะไรละ เพราะว่า <coughs> ขนมจีนน่าจะ work กว่า ม้วน ถ้าใครแบบชอบม้วนๆนะ มันม้วนนี่ผมนึกถึงมักกะโรนีนะมักกะโรนี <laughs> ถ้าใครที่ชอบผักนะมาทางนี้เลย ใครบ้าพลังผัก ผมนึกเขียนว่าแอดหวาน แอดผักหวานบ้านพัก <laughs> ผักหวานผมก็ชอบ ผักทุกชนิดแหละผมชอบหมดละ กินยังไงให้มีเทคนิคให้อร่อยกินอินเอียงปากนิดนึง คลิปนี้ไม่มีอะไรหรอกมากิน อ้างเฉยๆ อาจจะสีสันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่ถูกใจท่านเท่าไหร่ฮะ แต่เป็นกำลังใจให้กันเนาะ คลิปผมมันก็ ม่วนๆสนุกสนุกแบบบ้านๆไม่ได้เอาถึง300-400วิวหรอกครับ <laughs> ทำแบบกระใสกระใส ฆ่าเวลา ว่าอยู่ตอนนี้ก็คือ ในช่วงกักตัวนะ ช่วงกักตัวจะทำอะไรมากมายไม่ได้ หาอะไรทำ เขามีอะไรอีกมีผักอะไรอีกลุ้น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  ลุ้นลุ้น ซื้อเขานะ ทำเองไม่ได้หรอกไม่มีเวลาทำ ไปเอาคนงานไป ตรวจไปทำโควิด อะไรนะไปสแกน รับยาหมดเวลาแล้ว มันดูเส้นนะ คลิปนี้เน้นหมด อาจจะนานนิดนึง10 นาทีกว่า ก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ครับ ความอร่อยไม่มีคำว่าปราณี <laughs> บอกโควิดอย่าไปน่ากลัว เรากินยาตาม หมอสั่ง กินยาตามหมอสั่งแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ จะเหลือไว้ทำไมบอกจะเหลือไว้ทำไม ไปบ๊ายบาย คลิปนี้คลิปกิน ไม่พูดเยอะ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่มารับชมฝากกดไลค์แน่เด้อ